เมื่อไพ่ The Emperor ปรากฏขึ้นมานะคะ ก็แสดงถึงช่วงพลังแห่งระเบียบ ความรับผิดชอบ แล้วก็การปกครองตนเองค่ะ
Wake Aware Podcast.
สติเพื่อการตื่นรู้
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Wake Aware Podcast สติเพื่อการตื่นรู้ จากพลังแห่งการให้นะคะของ The Empress ใน EP ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจพลังแห่งโครงสร้างและความรับผิดชอบ จากไพ่หมายเลข 4 ในสำรับ Major Arcana The Emperor ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะคือสัญลักษณ์ของอำนาจ ระเบียบ ความมั่นคง ความรับผิดชอบ แล้วก็การปกครองตนเอง The Emperor นะคะ มักปรากฏในภาพของผู้ชายที่สง่างาม นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่แข็งแกร่ง สวมชุดเกราะหรือเสื้อคลุมสีแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความกล้าหาญ และก็ความมุ่งมั่น เขามักถือคทาหรือสัญลักษณ์อังนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต และอำนาจเหนือกาลเวลา บ่งบอกถึงความสามารถในการควบคุมและสร้างความมั่นคง บัลลังก์หินที่แข็งแกร่งนะคะ สื่อถึงรากฐานที่มั่นคง ความมีเหตุผลแล้วก็ความน่าเชื่อถือการปรากฏตัวของ The Emperor สื่อสารถึงช่วงเวลาที่เราต้องการสร้างระเบียบ กำหนดขอบเขต รับผิดชอบต่อการกระทำ และใช้เหตุผลในการตัดสินใจ มันคือการเปิดโอกาสให้เรานะคะ เป็นผู้นำในชีวิตของตนเอง อะไรนะคะ คือแรงขับเคลื่อนเบื้องลึกเบื้องหลังของ The Emperor ค่ะ ในการสร้างระเบียบและความมั่นคง พิจารณาจากการ์ดจิตวิทยาเหล่านี้นะคะ ที่จะทำให้ ความหมายของไพ่ The Emperor ในมิตินี้เนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น เช่น ความรับผิดชอบ ความมั่นคง การควบคุม แรงขับเคลื่อนของเขานะคะ อาจจะมาจากความต้องการที่จะรับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่น สร้างความมั่นคงในชีวิต และมีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ต่างๆ The Emperor นะคะ ยังเปี่ยมไปด้วยศักยภาพในการเป็นผู้นำและการตัดสินใจ การ์ดจิตวิทยานะคะ จะสามารถขยายความหมายตรงนี้ได้มากขึ้นนะคะ เช่น ความเป็นผู้นำ ความมีเหตุผล แล้วก็ความเด็ดเดี่ยว ศักยภาพของเขาอยู่ที่ความเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง ความมีเหตุผลในการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การมีระเบียบแล้วก็ความเข้มงวดที่มากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะนำมาซึ่งสิ่งที่จะท้าทายนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถพิจารณาจากการ์ดที่สะท้อนด้านนี้ดูนะคะ เช่น ความยึดมั่นในหลักการที่มากเกินไป การควบคุมที่มากเกินไป หรือความไม่ยืดหยุ่นนะคะ ความท้าทายของเขานะคะ อาจจะอยู่ที่ยึดมั่นในหลักการมากเกินไป หรือควบคุมมากเกินไป จนขาดความยืดหยุ่นแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจนะคะ การเชื่อมโยงกับการ์ดจิตวิทยาก็ช่วยให้เราเห็นว่าการสร้างระเบียบแล้วก็ความมั่นคง ก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ เหตุผลแล้วก็ความยืดหยุ่นที่เหมาะสมด้วยค่ะ ในมุมมองของธรรมะประยุกต์นะคะ The Emperor เนี่ยสื่อถึงธรรมานุธรรมค่ะ หรือการดำเนินชีวิตตามหลักการแล้วก็ความถูกต้อง การมีระเบียบวินัยในตัวเองนะคะ บัลลังก์ที่มั่นคงอาจเปรียบได้กับศีล ซึ่งเป็นรากฐานของการปฏิบัติธรรมที่มั่นคง อำนาจและความรับผิดชอบของ The Emperor นะคะ สอนเรื่องกรรมค่ะ การกระทำใดๆ ก็ย่อมมีผลตามมา การใช้อำนาจด้วยความเมตตาและยุติธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญ การปกครองตัวเองก็คืออธิปไตยในตนนะคะ การมีสติแล้วก็ควบคุมความคิด ความรู้สึก แล้วก็การกระทำของตนเอง The Emperor ค่ะ ชวนให้เราสร้างระเบียบในชีวิต รับผิดชอบต่อการกระทำ แล้วก็การปกครองตนเองด้วยเหตุผลและสติ การสร้างรากฐานที่มั่นคง และความเป็นผู้นำในชีวิต จะนำมาซึ่งความมั่นคงและความสำเร็จ ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ได้สร้างระเบียบวินัยในตนเอง และความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ เพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคงและมีทิศทางค่ะ ในท้ายคลิปนี้ขอฝากคำคมเชิงธรรมะที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันประโยคที่ว่า ใช้สติและธรรมะปกครองตนเอง คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอให้เพื่อนๆทุกท่านได้ฝึกฝนการปกครองตัวเองด้วยสติและปัญญา แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ